สวัสดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel ได้อพี่น้อง มื้อนี้แม่นมื้อ วันสงกรานต์อยู่ได้อพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้พากันมาเกี่ยวข้าวเนาะเพราะว่า มันฮอดยามเกี่ยวแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาจักโมง แปดโมงยี่สิบสองแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันได้ลงนาข้าวก็บ่ทันได้กิน สิแดดสิฝนสิหยังก็อย่ากินข้าวไว้ก่อน <laughs> มาฮอดแล้วก็กินข้าวก่อน เตรียมเครื่องเตรียมของ ขนาดตื่นแต่เช้าได้นี่เผื่อว่าได้มาก็ยังสาย มา กินข้าวพี่น้องกินข้าวแล้วก็สิลงเกี่ยวข้าวอะตอนนี้ข้าวเฮานะมันเรื่องอะเนาะเห็น เอฟ ซี ว่าใบกำลังเคี้ยวข้าวมันสุกแล้วพอดีเกี่ยวคันป้าไว้โดนกว่านี้ข้าวมันสิหล่นแล้วก็ข้าวมันสิกรอบมันสิมนว่าซั่น ฮะ ตอนนี้กำลัง สิกินข้าวที่มานะก็มากันครบ ป้าสมาชิกบักหลายๆหนึ่งสามสี่เกี้ยวเขา ฮะ ใส่สมมือแล้วทางคุณ มากินข้าว
อืมอีลาสิไปเก็บแต้น ไม่ใช่ไปเก็บแต้นมึงกูล่ะ
โอ้ยผู้ขายเขาได้หอน
ไม่ใช่
สิเก็บ
สิบห้า
มึงสิไปเก็บแต้นเอาฮะ
แต้น
ผู้ขายเขาและเหลีย
เอามามามากินข้าว
อย่าไปใกล้แล้วเงาไม่
ยังอันนี้คือมีแต่ขี้ผุน ยก
เอานั่งลงนั่งเรือมาทำไม
โอ้ยนี่นั่ง
นั่ง
นั่งน้ำ
นั่งตุกน้ำ เอานี่เอา
น้ำน้ำมัน
นี่น้ำเนี่ย มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
ทำดากน้อง กินข้าวนี่ก็ได้พี่น้องเอ้าที่ข้าวทงมานี่
นี่
อ่า
โอ้ย
มานะแม่โดยแต่ว่ากับจัก
เกือบบอกให้มาอยู่
มีกินเอง
กูได้ก็เป็นไอไปขายไอขอขอเขาหน่อย
ได้กินขายบ่อะ
ยังมีน้ำใช้ทางกลางให้ใครซื้อเนี่ย
ด้วยสู้เอามาอยู่บ้านน่ะ
อาศัยตัวอันนั้นไว้แดงจนมันสิมียังแข็งค่ะ
มาลูก
บวงอยู่ในหันค่ะบวง
ไม่เคยใกล้มาเครือ
บวงนั่นจับมันดูสิ
อืม
แม่อยากกินไก่ แม่อยากกินไก่ใจ แม่อยากกินไก่ใจ อยากกินไก่ใจไม่อยากกินตัวผับพ่อแม่
อันนี้จะพอ
อืม
อืม
อีอ้วนก็สิเกี่ยวบ่เขาไง
อืม
จับแตน
หืม ตัวอ้วน
มีเขาก็จะปุ่มจะกับมีแข็งร้าย แกง
อืม อืมบังนั่นเลย
คิดยังไงเนี่ยบอกเนี่ย
เอาจะทินจะท้ายเราให้กินหรอบ่ อ่ะกินน้ำกันเด้อ
นี่คือมือ
เผาควายให้นะติ
เขาเขาฟังเขาบ่
แล้วก็ไล่ควาย
วันยางเอายงมาเป็นโตหลายควายใจเนาะ
เขาเขาอยู่แต่บ่ได้ไล่
คนไหนอ่ะ
หอดเวลาทำภารกิจลืมหมวกเลย สิได้เกี่ยวเขาแล้วพี่น้องพาพา เอฟ ซี มาเบิ่งเขา ที่ว่ามันยังอยากดุกสุกดิบๆ เอฟ ซี ว่าพอดี แต่ว่าทางนี้ยอมรับว่ามันกรอบอีหลีเนี่ย ใบก็จนหาวแล้วพี่น้อง มื้อนี้เขาหน้าเพิ่น ได้ยินว่าสิดูดมื้อวานนี้แต่ว่า คือว่ายังบ่เห็นมาอยู่สงสัยอัน รถยังบ่ว่างว่าจังเพิ่นว่าสิดูดเอาเพิ่นสิบ่เกี่ยวได้นาเพิ่น เรื่องหมดเลยของเพิ่นน่ะ เทือกของเฮาน่ะใบยังเขียวอยู่ ตอนนี้กำลังเริ่มเกี่ยวแม่นิสาไปเกี่ยวบอนโฮม <laughs> เขาเฮา เนี่ยพี่น้องใบยังเขียวอยู่ มิดกะเรื่องเรื่องมีบอล บอลดิบแน่หรือว่ามันเป็นแต่บอลแคบบ่ เขา นี่ มันเป็นประมาณนี้นะพี่น้อง มิดเขาโอ้ยสวย เมื่อกี้พากันลมก็ว่าบอลวานทีหันงามกว่า บอลดำหัน มันก็งามคือกันแต่ว่าถ้าหวานทีทีนี่ได้ห่วงลายกว่าว่าซะ ทางนั้นบ่ เสียงอึงอ่างอึงอ่าง อึงอ่างอึงอ่างมาพี่น้องเกี่ยวเขากันเบิ่งดู สิเขาโยเกี่ยวนี่ปุ้ยเกี่ยว บ่เขา บ่ได้ซีเกี่ยวนี่เนาะ ฮะ อืมเกี่ยว <laughs> สิเกี่ยวได้จังได้นี่ มันต้องเกี่ยวไปจังหน่อยหนึ่งมันจังสิเขา โก้ย ได้นางเกี่ยวแล้วเนี่ยนี่เปียกก็ดอก <laughs> มันยื่นมาได้อันนี้ โก้ยเกี่ยวก็อื้อ <laughs> ใช่เล็กซี่ เอาลงมาอยู่บ้านเล็กสีเขียวนี่ได้ มาบ่ได้ดอกนั่นนี่
ป้าจะมาถีอะไรรอเกี่ยวบ่ได้ไปได้มา
เอามาให้ป่าไอ้ซะสีเขียวก่อนพี่น้องมันบ่เข้าเรียรอนี่
ก็ละกำเอาค่ะ
เออ ป้ามึงดูขนาดซ้ำนี่เบิ่งพรเขาเนาะหน้าลิมึงพี่น้องพรเขา <laughs> จี้จี้กันไปเลย
ปานนั้นอยากดำโอ้
อืมหวานเอาปีหนาเอาบ่หน่อย
บ่เฮาเฮาเฮาคนมาแต่เฮ็ด
เออก็มันยื่นบ่ได้ไอ้เขาเขามันเตี่ยนี่พี่น้องอืมมันสีไข่แน่เขาเตี่ยกระโดด
มีอยู่บ่ซุ
ได้หันเล็กมันคือบัญชีก่อนได้หันเล็กซีนสีพยายามเกี่ยวทางนี้ก่อนพี่น้องตอนถ่ายคลิปเนาะยังอยู่ในโหมเขาว่ากันออกแดดแล้วกล่องมันสิหอนนะเอ้ยมีแต่กกน้ำนี่กกน้ำ <laughs> วางทางนี้มันสิถึงมือ
โอ้สมัครเองดอก
เป็นยังสิมัด
มันยุ่งสิมัดเองดอก
<laughs> เป็นได้ได้หรอคือว่าเที่ยวห้ามแต่จักบันนี้
ตัดได้มือใหม่เหรอ
เอาคือเอาคืนมาอีกแล้วบันนี้
มาแล้วมาตัดไปสิ
เออมาตาอยู่พี่ตัดเป็นแนวลงโหลดสบายพระทีขากลี่เขานี่ทีจนบ่มีบอนว่างเลยพี่น้องบ่เคยเห็นหน้าปีแล้วเขามันทีขนาดนี้แต่ว่าเขานี่มันอยากเบาๆจังว่าเฮาเอาหนามเขาบ่ทันช่วงนั้นบ่จักเขานี่มันเป็นได้มันคือบ่หนักเนาะ
มันเบา
หันแล้วมันคือเบาหักก็คือว่าตึงอยู่ก็บ่โพดนะใบยังเคี้ยวอยู่มาเอาลงทางเดียวกันนี่มันจึงเห็นว่ามันกว้างลงเลย คือ ที เอฟ ซี ถามว่าสถิตเกี่ยวเขาเอายังเกี่ยวหั่นนะใส่รถบ่ใส่แบบนี้แหล้วพี่น้องใส่จักตัดหญ้าตอนนี้เขามีซองเครื่องเนาะน้องเคยเพิ่นกำลังเฮียนใส่แต่ก่อนมีแต่น้องทรายตัดสองคองไปพร้อมกันผู้เกี่ยวมือกับเกี่ยวอยากไปไหวโพดปะจ๊ะอืมสองคือจักอันนี้มันก็ไหวได้พี่น้องแล้วก็เข้าหามันบ่เฮียแน่ใส่ซบมือเดี๋ยว เอฟ ซี เป็นห่วงซีผิว <laughs> เดี๋ยวนี้ก็เข็มมาเข็มเลยนี่นี่มันได้อายก็มานั่งเลยเออนี่เด้
มานั่งจะหาพัก
แป้วอันฉันละเกี่ยวเปล่าฉันละเป้าเกี่ยวไม่ป่าไปอยู่ในอันกระตารถหันโค้งโค้งเอาก็เกี่ยวไม่ป่านะด้อยในกระตารถหันตอนนี้เวลาสิบเอ็ดโมงกว่าๆพี่น้องเท่ากับว่าเขาเกี่ยวเขาประมาณสองชั่วโมงสิบสองเลยบ่ตอนขึ้นมาประมาณสิบเอ็ดโมงสี่สิบเขาลงประมาณเก้าโมงตรงนี่แหละพี่น้องขึ้นมาน้องทรายลงไปสับอีกไห้เดียวบอแล้วพี่น้อง <laughs> สองชั่วโมงบอแล้วสองชั่วโมงเกี่ยวทั้งจักซองเครื่องกับเกี่ยวเขาบอแล้วพี่น้องไห้นี่ <laughs> ป้านะนาบอลได้ฮะเด้บอลนั่นนะบอลได้ที่มันหล่มก็ได้เกี่ยวมือเอาพี่น้องอยากเล็งให้มันแล้วว่าสั่นตอนนี้กำลังเตรียมห้องอยู่ห้องกินพี่น้องสิตำมะคุงแล้วก็อีแม่ซื้อกระดูกให้เมื่อเช้านี้กำลังปิ้งของร้านหาก็จัดการไปหยอกกันอยู่
เฮ้ยอีหามึงจะโคตร
นั่นทางนี้กำลังปิ้งกระดูกงัวพี่น้องปิ้งซี่โครงคือสิแม่นงัวตำคุงแล้วก็แนวกินเก่าห้ามื้อเช้านี่ก็ยังอยู่เก็บไว้จักหน่อยแล้วจึงจูดเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่มทิ่มเข้าไฟได้โทรทายแม่ก่อนลงมาบ่
หน้าขาวรับเกี่ยวง่ายแน่อันนี้สิสร้างกระดุงตุงติงบ่จักใบบ่ยี่บ่จักตัวเหี่ยวตัวตายอ้าวโอ้ยดึงถืนดึงถืนบ่จักตัวหน่อยตัวใหญ่ ให้ทางแก่ให้กระเตกคือบ่ยังนี้ไม่ไปใช่นะ
โก้เจ็บมืดมืออันเกี่ยวฮะกะบ่เขาก็บ่เขาเลียรอ
บัวขาวยังว่ากูเจ๊กูกูโผงอะไรเด่นทางนี้ก็ใบวีขาวบาน
เกี่ยวไม้หรือเกี่ยวเก้าเนี่ย
เอาเกี่ยวเก็บไว้ตั้งแต่ยามเกี่ยวขาวพู้นแล้ว
เกี่ยวเกา เจ็บมืดแขนนี่ก็ได้
เกี่ยวไม้หานอีแม่ไว้อยู่อย่าหัวมันเอาเอาสิเบิด
เกี่ยวใหม่ฮันเขาคือของเฮา
สแลน มีด ซาไปเอามีดให้นายอยู่หั่นน่ะป่าเห็นอยู่
ที่เหลือเราก็ล่องน้ำอีกอันนี้มาแรงหัวยังยัง
อืมกินตัวมันเหิมเนี่ย
ได้ลงไฮน้ำตรงนี้แล้ว
มังมัวมาแต่ไทยได้นี้พี่น้อง
ลงแล้ว
เหมือนเราเก็บหานอยู่บ่อยไหม
ไต่ไฟเฮ็ดคือเขาเฮ็ด บ่
ซุกบ่อน
ไต่โคมตัดบ่
ฮะ จะสิลงมาบ่แม่
อย่าตกใจ
สิได้ไว้ในขนาดลงมา
อารมณ์กันจักหน่อยนี่ได้
น่ะ
ซื้อน้ำก้อนมาหน่อยเด้อ
ไอ้นั่นแต่จะลงไปอีสาน
จะแห้งปวดเลย
จักหน่อยพูแล้ว
ซื้อน้ำก้อนมาหน่อยเด้อ
เจียวมาไว้แล้วถามอยากลงมาบอดติ
สี่ท้านี่แล้ว
กินสมก่อนพี่น้อง ซื้อกาแฟนมซื้อโอวัลตินมากินหน่อยได้แม่
ก็แล้วมันมันได้ยุ่งซ้ำเล็กอันนี้นะ
ไฮหนึ่งจะได้ห้ากระไดเครื่องเดียวเดี๋ยวนี้ค่ะ
มันจะเหี้ย คันบ่แกล้งเอาจังซี่ แจกเขาบ่ได้
มาเบิ่งเองก่อน
ฮะ
ห้ากระไดแต่เครื่องเดียว
แล้วอย่าว่าคันคันบ่แกล้งเอาแน่แดกเขานะมัน
มันนา
หายนึงกันไปแล้วค่ะ
มันขาดก่อนเลย
อืม
กูตัดกันได้ค่ะตัดคนละหาย
ฟ้า
ตัดไฮเดียวกันนี่เลย
ตัดคนละไฮแล้วว่ามันหางหายใหญ่ว่าแม่แล้วแนมอยู่ถึง
แต่คนไทยเองได้แล้วเลี้ยวหลังยังคือเก่าแล้ว
มันบ่มีฮอตบอลว่างพรเขาฮะมันถี่หักจักสิได้เขาหรือสิได้เพื่องกับบ่จักเด้อ
แต่เพื่อน เพื่อนแล้วมีแต่ ไปไปทางพอพลุมันยังซอยสิ
มีแกงกระเพาะปลาแหละพี่น้องแล้วก็เมี่ยนลาบซีนมื้อเช้านี้หมอกหน่อไม้ตำมะคุงปิ้งซี่โครง
มีแสบๆมีแต่แนวแสบๆแล้วก็ฮอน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 
ยังไงเนี่ย ป้าจะแม่นแสบเนาะอันนี้เนาะร้านบ่กินแล้วร้านนี่
เนยมากินข้าวไหมนะ
เขือดแห้งเลยปลาตุ้ย ใช่อ่ะ
เร่งไงบ่กินเนาะ เอ้า มันแสบอยู่ลูกอ่ะกินลูก
อืม
อืมเดี๋ยวพอแล้ว
จังสันละอืม
บ่กินกับยาลูกละ
กินแล้วเราก็ลง
อืมขี้พ่นขี้พ่น
อีอ้วนหาเอามันแน่เบิ้ง เออ อมเขากินเขาเพราะว่าอมอยู่
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย
เบิดมือเขา
เป็นไงนะ
ให้น้ำมาให้มา
อันได้ผูหัวก็ กินข้าวแล้วกินส้มต่อยังบ่ได้ใส่อันนั้นบ่เนี่ยได้ใส่มะเขือบ่
อันนั้น
ม่วงกระซอ
อืม ยังยอง
อืมชมๆมันมา
มาหัก เป็นหม้อผับปลายเลย
แดดแดดพี่น้อง
จนเจ็บแขนเลย
เล็กมันชูของเขาค่ะ ขนาดแดกเข้าไปแล้ว มันตัดก่อนใบมันถือถือ
เปิง
เขาก่อน
กินยังไงกินสินไก่
ให้เรียบนะ
แป้งมันได้บ่บ่
อูดอูดเนี่ย
ยังเล็งจักดังปาดปาดใช่
มะม่วงมาแต่ สกลนครได้นี่พี่น้องมะม่วงเขียวเสวยแซ่บๆ
อันนี้ฮะ เอาไปตัดหญ้าอยู่สวนนั่นเด้มึงนั่นมันดินมันมันเป็นที่ดินมันเป็นอะไร
ของเฮาได้ก็ยังปลูกเลยเขามันน่าเรียนมัน
คนเดียว
กินบ่
ปลูกไว้
มันมันทีพอก็ตัด
อืม
จำเอาก็ได้
มวนเลย
มันบ่ได้หวานเออมันบ่ได้ส้มได้เนี่ย
ยังนักจัก
หรือว่าเสียงอวดอวดเนี่ย
โอ้ยเขาเห็ดเขาบิด
หักออกบ่
มันหางเขาหัก
ยังสดอยู่พี่น้อง พอเราบ่ได้ปิดควันมันออกได้มันก็เลยกลุ่มดน
อืมคือกัน
พ้นเลื่อยแล้วนี่ แถวมันเลยมันยัง
กัดด้วย
แน่นะ
จังตัดมวน
บางคนนั่นใส่ใบเผ็ดมันคันมันได้เล็งไว้ใบเผ็ดเพราะว่าแควมันมีแต่ในปลาย
อืม
ถ้าเรา เล็งซ่าพัดมันได้เข้าไปวิดเผ็ดแล้วมันม่วนบัด นี่ละปุ้ยเอาสิสิ ถ้าหม้อนี้มันกินชุดแขวเลย
อืม
คันเราพ่นได้
ดูหม้อยังบ่ได้เลย
หม้อนี้แล้วรันม่วนกว่า
เบิ่งอะไรหอนเนี่ย
แต่เขาก็ยังใส่อันนี้
อันนี้เขาพ่นได้ฮันได้ตัดลาย
อืมมันมัน
หอยร้ายทำให้ขั่ว
ว่า
บ่สู้
ขั่วมันคือมือเขาบัด
บ่สู้ได้พ้นบ่ได้
ได้ยินแต่แก๊ดแก๊ดมอนเอาบีไปเลย
ห้องพอยซากันยังไข่อันนี้
เจ็บท้องไปรอบหนึ่งแล้วพี่น้องกินต่อ
ก็ มันเริ่มปูแล้วนะ
เบิ่งอะไร
ตัดกำลังเสียของปู
อืม
มันน่าลีลอ
ลูกตาเลย
เจียว
เศร้าเลยนี่ นี่นั่นไหลควายน้ำควายต้าน้ำยังว่าอยู่
เจียวปลาแดกกับ อันนั้น
เลยควายมาปะควายมามา
แทนนั่นก็ได้มาตัดใส่ แทนนั้นปลายนะเด้อ ตัวเป็นย่างอะนะ
อืมงาม
โอ้ยน้ำปิ้งเขียดนะก็ได้แล้ว
มะม่วงมันค่ะมันใบสม
อืม เห็นละมั้ง
จัง
ฮะเล็กปิ้งฮะ
นี่ไอ้ว่าโคงนี่ขี้หมูก็บอกขี้หมูโอ๊ย
อัน คง
อ๋อตายใจขาด
ฮะ ใจสิการเออหยุดเลย กินเลยโดย กินเลยโดย กินเอา <laughs> กินเลยโดยเอาเลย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 
โอ้ยใจขาด
อ๋อเหยียบน้ำเลย
ตอนนี้ เป็นเวลาห้าโมงสามสิบแปดนาทีพี่น้องคอยคำย่ำแรงเลย
ไอ้ช่างข้าช่าง
ห้ากันแล้วไฮหนึ่ง
มันบ่แมน
ห้ากันแล้วไฮนี่
มันบ่แมน
พรเขาค่อนข้างว่าหน้าเลยพี่น้องก็เลยว่าใส่เวลาโดนเติมแต่ที่จริงเขาก็มาซ้ายแน่แหละเมื่อเช้านี้ ตอนนี้กำลังมาต่อไฮที่ซอง มาลุ้นกันว่าไฮที่ซองนี่สิแล้วอยู่บ่ นี่ลงได้สักประมาณสิบห้าเช้านาทีนะ กำลังได้เท่านี้พี่น้อง สังเกตพรเขาเนาะจะเลี่ยนเลี่ยนทีทีกันเลยมันนา ก็เลยว่าค่อนข้าง
อ๋ออย่าเฮ็ดจอก
ใส่เวลาดน
ไปดูนั่นเลยเบิ่ง
เขาตัวนี้
เดี๋ยวจอกในใช้ละตักน้ำกินจังน่ะบ่
เรื่องเสมออยู่
โอ้ย
ใบกะเรื่องเขากะเรื่อง
เอา อืม
นี่จักตัดน้ำคนตัดน้ำพี่น้อง
อืม อืมแกงสกุยแล้ว
บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะสวงอันนั้นมันหอนแห้ง
เอาอีกแล้ว หนาโดยโดยโดยกับเหยียบเขาฮะ
ขึ้นไปซื้อน้ำมันขึ้นไปเอาน้ำกินพี่น้องตุกน้ำเศร้าลิตรบ่พอกิน
อืม
<laughs> มันหอนแห้งคนก็มีเท่านี้เลยนะ สิบเอ็ดคนมาเบิดไอ้สิบคนบ่คำบ่อยู่
กำลังมันเลยนะฮะ
กำลังมัน
พกใหม่
ฮะ
ขาวดองๆแล้ว ป้ามาเก็บกับบ่ขาด
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนหน่วยบ้านนี่
บ่ขาดแล้วกวดออกบ่ใกล้
ป้าหนาจนบูดบูดเลยพี่น้องความงามบ่มีเลยตอนนี้ เอา ตะเวนไก่สิตกดินแล้วพี่น้อง
แล้วอีดอกมื้ออื่นประมาณสิบโมง
ไปได้พออุ้ม
หัวสี เกี่ยวซ้ำพัดว่าผู้ได้กสิเมื่อเอา
ตอนแรกก็มัด
วันนี้แล้วตอนแรกกินข้าวแล้วก็มัด
เมื่อ
เออพอดีแล้ว
หักมาแล้วแล้วกู
บ้า
เออบ่แล้วก็มาฮื้อ
อืม
กะคนนำ
มาฮื้อ
ป้าโต
จักมีได้สางโอ้ยค่ะ
มันแล้วไปยังมืออื่นมาแล้ว
มาฮื้อ มาฮื้อมันบ่แล้วนี่ก็
เข่าหัน
เดี๋ยวปะแล้ว
แล้วอยู่ดอกมือ
มันอันนั้นแหละ
โอ้ยมันคือกันเลยแต่คนซื่อๆแล้วว่า คันว่ามัดบ่อื่นหน่อยก็มัดนำคนไปนำได้เท่าใดก็เอาเมื่อนำเห็นบ่
ประมาณ
มันกรอบเลยเขาอะค่ะอันนี้ก็ยังเหียชะๆ
เห็ดมันจะมันกรอบ เห็ดมันจะมันแห้งเลย
เจ็บมือน้ำเกี่ยวขันเกี่ยวมันเขามันกะสิไหวกว่านี้อยู่
แจ้ฉันบ่ลูก
อันนี้ดึงถืนดึงถืนเจ็บหมด เออ เฮาดึงนะหันซ้ำเถื่อยังบ่ขาดป้า เกี่ยวเลียล้อนี่ค่ะ
มามาถือมาเลย
นะ
สิพนถือมาเลย
ไปไปเมื่อ เมื่อก็คำทางเมื่ออีกอย่าง
เอา อยากจะเมื่อ แล้วก็สวยยังแดด
ก็กล้วยจะมีอะไรภาษา
มันมันเหมือนถ้ามันเหมือนเอาบัดเดียวไหม
เดี๋ยวว่าก็กล้วยก็เขียนว่า
เหมือนวาย
คำนี้แล้วไม่ได้เกี่ยวมวน ตื่นแล้วก็ลงมาโหลดโม่ก็เกลือแต่ดึกๆ ชีซอยดอกก็ซ่ายๆก็ขึ้นไปตอนมันแดดๆค่ะ คือไปนางกิน อืมผัดสิไปนางแต่เสา เสาๆก็มาเกี่ยวเขาเออ
แต่เช้าเขาก็ย่อแต่เช้าบ่แม่นว่าตาบาดเดียวกันเด้อจังมาย่อ
อ้าวเพราะว่าเสาเขามาเกี่ยวเขาพี่แนวมันสิไหว
เข้าไปเขาก็ย่อลูก
ไข่อยุค่ะมันไปแต่หกโมงได้ไหม
มา โอ้ เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวบอกเขาเนี่ยเนาะ
เกี่ยวบ่เข้าพี่น้อง
อยู่ได้ดำใหม่คือเห็ด
ดึงถืนดึงถืน
มืดอามาบ่ได้กะ บ่ได้ก็มัด
แม่ทำไมชาเด้ทำไม เขาบ่ เออเขาอันน่ะฮะ
เดี๋ยวใหม่ เดี๋ยวใหม่
เฮาละจังได้ก็เดียวดึงสามเถื่อขึ้นมาทางหาก
เดี๋ยวใหม่มันขาวแท้ๆจะมาเห็น เมื่อบ่ได้กะแจ๊กก็ไปเห็ดจังหมด เนี่ยมันหมดมันบ่เห็น
อืมไปตามมั่งอยู่นั่นน่ะ เมื่อ
จะเหยียบด้วยหน่อยใส่เนี่ย
เมื่อมือแรกพันแล้วพ้นตกจะตายเลย ใช้ถุงกันน้ำพอนะ
เกี่ยวนี่เด้ เกี่ยวนี่เอามือห้าพ้นมัน
รวมกันแต่กระแจะมียันกระแจะ
มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้องอย่างน้อยก็แล้วไร่หนึ่งและไร่ต่อไปก็เดี๋ยวซ้ำมื้ออื่นอีกอย่างไร่นั้นมันก็บ่ใหญ่ส่ำไร่แรกที่เราลงอะนะ มื้อนี้ก็เมื่อก่อนเพราะหมูมาเป็ดไก่รอท่าอยู่เรือนแล้วลืมฮอดเกลือมาตอนเช้าซ้ำพี่น้อง ตอนนี้ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เกี่ยวข้าวมื้อแรกแล้วพี่น้องถ้าเบิ่งผลงานหลังปั่นแล้วว่าสิได้ประมาณจักสอบเจอกันใหม่ในมื้ออื่นเด้อพี่น้องสบายดี